คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตค่ายมายกันดีกว่านะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว 2 เมกะบิตนะ ไม่อั้น ไม่จำกัดนะครับ ตัวนี้สมัครได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่าเลยนะครับ เท่าที่ผมทดสอบดูนะ ผมทดสอบด้วยซิมเก่าๆนะครับวันเมื่อวานนี้นะ ก็สามารถที่จะสมัครได้อยู่นะครับ อินเทอร์เน็ตค่ายมายมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะ วันนี้เราลองมาพูดคุยประเด็นนี้กันดีกว่านะครับ จุกลู โปรตัวนี้นะครับมันก็มีมา นานแล้วนะสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่ปัจจุบันมันก็ยังสามารถที่จะ สมัครได้อยู่นะครับ ตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ ต้นปีนะครับ ก็คือมกรานั่นเองนะครับ มกราคม 2564 นะครับ เดือนนี้ก็กรกฎาคมแล้วนะโอ้โหผ่านมาตั้ง 7 เดือนแล้วนะครับ แต่มันก็ยังสามารถสมัครใช้งานอยู่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมได้ทดลองสมัครแล้วนะ ด้วยซิมเก่าด้วยนะ ซิมเก่าตัวนี้ที่ผมใช้งานก็ใช้มาแล้วครึ่งปีกว่านะครับ ก็ยังสามารถสมัครกันได้อยู่ แต่ว่ามันมีข้อแม้ตรงนี้นะครับ โปรตัวนี้นะ ความเร็ว 2 เมกะบิตนะครับ มันจะสามารถสมัครได้ 57 จังหวัดเท่านั้นนะครับ 57 จังหวัดเองนะ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจัน 906 ดอกจัน 438 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปร 2 เมกะบิตนะครับ 100 บาท ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน ไม่ลดสปีดนะครับ ใช้ได้ 31 วัน ฮ่า 31 วันนะครับ ข้อดีของมายก็คือมันก็ดีตรงนี้แหละครับ มันใช้ได้ 31 วัน ถ้าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True เนี่ย มันจะใช้ได้แค่ 30 วันนะครับ อันนี้ 31 วันเลยนะ ถ้าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะได้ SMS หน้าตาแบบนี้มานะครับ นี่ แพ็กเกจโปรเสริม DL My 4G Net สุขใจ 2 เมกะบิต 100 บาท เริ่มใช้งานได้วันที่ 9 เดือน 8 2564 เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ใช้ได้ถึงวันที่ 16 เดือน 8 2565 นี่ อุ้ย แล้วทำไมมันไปอยู่ปี 65 กันเลยทำไมมันยาวขนาดนั้น ก็เพราะว่า โปรนี้มันจะไปสิ้นสุดก็คือวันที่ 16 เดือน 8 2565 นะครับ แต่ระหว่างเดือนเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเติมเงินรอเอาไว้เลยนะครับ เดือนละ100มันจะหักตัดอัตโนมัติ ถ้าลืมเติมเงินนะครับ ก็กดสมัครใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่า ไม่แนะนำให้ ลืมบ่อยๆนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าโปรเสริมแบบเนี้ยมันจะหมดอายุไปเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ผ่านมา7 เดือนแล้วนั่นเอง ถ้าเกิดปล่อยให้มันหลุดไปใช่ไหมครับ บางทีมากดเลขสมัคร บางทีมากดเลข สมัครใหม่อีกครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้นั่นเองนะ ก็อย่าปล่อยให้มันหลุดไปนะครับ เรามาดูความเร็วในการทำงานของมันดีกว่านะครับ ผมจะใส่เครื่อง iPad เอาไว้นั่นเองนะ
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตมายใคร สนใจก็ไปหากันเอาเองนะ ผมก็แค่เป็นสื่อกลางนำมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป บ๊ายบายสวัสดีจ้ะ สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ